สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับ พอดีว่าผมกับเพื่อนเนี่ยก็แลกเปลี่ยนกันนะครับ เรื่องของมาตรการต่างๆนะครับ ที่เราจะต้องเพิ่ม หลังจากเหตุการณ์โควิด -19 เนี่ยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องของพวก Service Industry หรือการให้บริการต่างๆนั่นเองนะครับ ก็จากการสนทนาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราก็คุยแหละก็คือเรื่องว่าเราคงไม่สามารถให้บริการแบบเดิมๆได้ มันจะมีเรื่องที่เราต้องคิดขึ้นอีกเยอะมากพอสมควรนะครับ ก็เหมือนกับที่ผมเคยพูดก่อนหน้านี้แหละว่า มุมมองของลูกค้าจะเป็นอย่างไรนะครับ วิธีการคิดของคนที่เป็นกลุ่มเป้าหมายจะเป็นอย่างไร หลังจาก มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ หรือแม้กระทั่งช่วงที่เราปลดล็อกก็ตามนะฮะช่วงที่เราค่อยๆปรับตัวเนี่ยนะครับ ก็คงมีสิ่งที่เราจะต้อง ดูแลแล้วก็ปรับตัวทั้งตัวธุรกิจด้วยนะครับ ให้เข้ากับสภาวะของตัวลูกค้านะครับ ซึ่งอันนี้มันก็สามารถที่จะใช้หลักของการทำพวก Customer Experience เนี่ยมาอธิบายได้เหมือนกันนะครับ คือการทำ Customer Experience เนี่ยนะฮะอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับแค่เรื่องของสถานการณ์โควิด -19 เท่านั้นนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะมองมันในมุมว่า เราจะบริหารประสบการณ์ของลูกค้าอย่างไรนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเนี่ย มีความพึงพอใจนั่นเองนะครับพึงพอใจซึ่งตรงนี้ผมก็จะบอกว่ามันมีอยู่พื้นฐานอยู่ประมาณสักเนี่ยฮะ3ช่วงเวลานะครับ3ช่วงเวลาที่เราต้องโฟกัสก็คือช่วงเวลาแรกคือก่อนที่เขาจะมาใช้บริการหรือก่อนที่เขาจะมารับบริการนะครับมันคือช่วงที่ธุรกิจเนี่ยต้องเตรียมพร้อมต่างๆไว้นะครับเพื่อให้มั่นใจว่า วันที่ลูกค้ามาใช้บริการเนี่ยทุกอย่างมันจะพร้อมนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดพูดง่ายๆคือถ้าเกิดเป็นพวกร้านอาหารต่างๆก็คือก่อนที่ลูกค้าจะเข้าร้านเราต้องเตรียมอะไรให้พร้อมบ้างนะครับเราจะมีอะไรบ้าง นะครับ ตัวม่านต้องเป็นแบบไหนโต๊ะต้องเป็นแบบไหนรีดไว้พร้อมหรือเปล่าวัตถุดิบมีพร้อมไหมนะครับเพราะฉะนั้นนี่มันคือการคิดเลยว่าลูกค้าเนี่ยจะมาใช้บริการอย่างไรนะครับแล้วเราจะต้องมีอะไรให้พร้อมบ้างเพื่อที่ทำให้เมื่อวันที่เขามาใช้บริการจริงปุ๊บเนี่ยทุกอย่างจะ เรียกว่า ลื่นไหลนะครับไม่สะดุดแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาประทับใจนั่นเองนะครับอันนั้นก็คือเรื่องของว่า หลังต้องบอกว่าก่อนที่เขาใช้บริการเป็นอย่างไร อีก step หนึ่งมันก็คือเรื่องของหลังใช้บริการนะครับก็แน่นอนแหละก็ถ้าเกิดว่าคุณพูดก่อนการใช้บริการก็มีเวอร์ชันหลังการใช้บริการก็คือว่าหลังจากที่เขาใช้เสร็จแล้วปุ๊บเราจะทำอะไรนะครับเราจะทำอะไรบ้างเราจะเก็บกวาดอย่างไรมีการเตรียมพร้อมเพื่อให้เกิดการบริการครั้งต่อไปอย่างไรได้บ้างนะครับอันนั้นก็คือสิ่งที่เราก็ต้องคิดด้วยเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดอยากเป็นเวลาผมพูดอย่างนี้ผมบอกว่าให้คิดถึงพวกร้านอาหารละกันก็จะเห็นภาพว่า หลังจากที่ แขกคนสุดท้ายกลับไปเจ้าของร้านก็ต้องมีการเก็บกวาดเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีการทำความสะอาดต่างๆไปอาหารต่างๆต้องถูกทิ้งจัดเก็บแล้วก็เคลื่อนย้ายออกไปให้พร้อมนั่นเองนะครับไม่สามารถทิ้งเอาไว้ได้ต้องเอาไปทิ้งให้ถูกที่นะครับแล้วเตรียมพร้อมเพื่อตอนเช้ามาปุ๊บทีมงานชุดใหม่นะครับหรือชุดเดิมนั่นแหละที่ตื่นเช้ามาก็จะเข้ามาตระเตรียมสิ่งต่างๆให้เรียบร้อยนั่นเองนะครับ นั่นก็คือคำว่าก่อนใช้บริการและหลังใช้บริการนะครับ ถามว่ามันเป็นเรื่องเฉพาะแค่การธุรกิจบริการไหมผมบอกจริงๆมันก็เป็นทุกธุรกิจนะคุณสามารถที่จะคิดแล้วประยุกต์ได้กับในธุรกิจหลายเรื่องนะครับอย่างเช่น ถ้าเรามองเป็นการ ใช้ว่าอะไร การใช้การขายสินค้านะครับการขายสินค้าต่างๆเนี่ยเอาง่ายๆอย่างพวกอีคอมเมิร์ซอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คือก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาถึงหน้าร้านนะครับก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาที่เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยเราต้องมีการตระเตรียมอะไรบ้างมีการอัปเดตข้อมูลอะไรบ้างให้เตรียมพร้อมให้เรียบร้อยเพื่อที่เมื่อลูกค้าเข้ามาเว็บไซต์ปุ๊บทุกอย่างจะ smooth นะครับข้อมูลไม่ได้ผิดพลาดอะไรใช่ไหมฮะและหลังจากที่ลูกค้าซื้อสิ่งของเสร็จแล้วไปปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะต้องมีการทำอะไรบ้างมีการเคลียร์อะไรบ้างมีการตามเก็บอะไรบ้างนะครับแล้วก็สามารถที่จะเตรียมพร้อมเพื่อให้เกิดลูกค้ารายใหม่เข้ามา อ่ะนี่ก็เป็น cycle แบบเนี้ยนะครับ นอกจากคำว่าก่อนใช้บริการและหลังใช้บริการแล้ว สิ่งสำคัญอีกข้อหนึ่งเลยที่ผมว่ามันสำคัญมากๆคือคำว่าขณะใช้บริการ นะฮะคือคำว่าไอ้ตรงก้อนตรงกลางเนี่ยนะครับมันคือก้อนที่ระหว่างที่เขากำลังใช้บริการเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่เขาจะประสบมีอะไรบ้างที่เขาจะ มีประสบการณ์ด้วยนะครับแล้วเราก็ต้องพยายามหา รายละเอียดเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะมั่นใจว่าทุกอย่างจะโอเคทุกอย่างจะ ไม่มีอะไร ผิดพลาดนะครับหรือมีอะไรที่สามารถพัฒนาขึ้นได้เพื่อให้เขามีความสุขเพื่อให้เขามีความพึงพอใจนะครับอันนั้นก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณขณะการรับบริการนั่นเอง ฟังดูเป็นทฤษฎีนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามองเป็นเรื่องของร้านอาหารและกันผมใช้คำว่าร้านอาหารเพราะมันเป็นตัวอย่างที่เห็นชัดและทุกคนก็น่าจะเข้าใจง่ายนะครับ ร้านอาหารเนี่ยเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่าก่อนที่ร้านจะเปิด พนักงานต้องมาเตรียมร้านก่อนเตรียมให้พร้อมนะครับเตรียมอาหารให้พร้อมเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับหลังจาก เปิดร้านเสร็จปุ๊บ คำถามคือแล้วณเวลาที่ลูกค้าเข้ามาที่ร้านปุ๊บเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นไหมระหว่างที่ธุรกิจกำลังรันอยู่เนี่ยในช่วงประมาณ 6-7 ชั่วโมงเนี่ยนะครับบางร้านนะฮะบางร้านก็เปิด12ชั่วโมงเลย ในธุรกิจตรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นบ้างมีอะไรบ้างและเราจะต้องบริหารอย่างไรเพื่อให้ลูกค้าแต่ละคนที่เข้ามาหรือลูกค้าคนเดิมที่ยังอยู่เนี่ยยังรู้สึกโอเคอยู่ใช่ไหมครับ ผมเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับเพราะนี่คือประเด็นที่ผมคุยกับเพื่อนผมอย่างซีเรียสเลยคือว่าธุรกิจจำนวนมากเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็รู้แหละว่าคือกังวลเรื่องของไอ้เชื้อโรคนะครับเรื่องเชื้อไวรัสต่างๆโควิดแล้วเราก็จะมีการจ้างเจ้าที่มาฉีดพ่นสเปรย์ปืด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 อะไรเต็มไปหมดเลยใช่ไหมครับซึ่งแน่นอนว่าการเห็นพวกนี้ทำให้คนจำนวนมากรู้สึก ชื่นใจขึ้นมานิดหนึ่งนะครับรู้สึกแบบว่าโอเคแบบ ดีที่ธุรกิจมีการให้ความสำคัญนะครับในการที่จะเคลียร์พื้นที่ก่อนที่จะมีคนเข้าไปใช้งานใช่ไหมครับ แล้วบางธุรกิจก็จะมีการเคลียร์พื้นที่หลังจากที่คนใช้งานเสร็จด้วยก็ล้างสะอาดอีกรอบนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่คำถามคือแล้วณขณะที่เรากำลังให้บริการอยู่นะครับคือวันที่เขาเดินเข้ามาในออฟฟิศและวันที่เขาเดินมาใน ศูนย์บริการของเราเดินเข้ามาในร้านอาหารของเราเนี่ยณเวลาตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ฉีดพ่นไงฮะคือเราฉีดพ่นไอ้พ่นฆ่าเชื้อไว้ก่อนไงแต่ตอนที่เราเปิดบริการอย่างเงี้ยนะครับคือถ้าเกิดเขาเข้ามาคนแรกเนี่ยมันก็คงจะสะอาดนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเขาเข้ามาภายหลังเนี่ยนะครับประมาณคนที่10คนที่20เปิดไปแล้ว3ชั่วโมงอย่างเงี้ยเราจะทำอย่างไรนะครับเราจะมีอะไรสามารถทำให้เขารู้สึกดีได้บ้างใช่ไหมครับมันก็ต้องเป็นกระบวนการคิดด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็เป็นถ้าเป็นเรื่องของความปลอดภัยมันคือการคิดแหละครับว่าเป็นการเตรียมความปลอดภัยก่อนที่จะเริ่มให้บริการและเป็นการเคลียร์ความปลอดภัยหลังให้บริการรวมถึงการเข้าใจว่าความปลอดภัยณขณะที่กำลังให้บริการนั้นจะต้องมีอะไรบ้าง นั่นเอง ที่ผมพยายามพูดตรงนี้นะครับเพราะว่าเราอยากให้เจ้าของธุรกิจเนี่ยคิดเรื่องนี้เยอะๆนะฮะหลายๆธุรกิจเนี่ยจะไปคิดเรื่องก่อนใช้บริการกับหลังใช้บริการก็คือก่อนร้านเปิดก็เตรียมให้เรียบร้อยกับหลังร้านปิดก็เคลียร์ไปนะครับ แต่ไอตอนที่ร้านมันเปิดให้บริการอยู่เนี่ยนะครับไอพื้นที่ตรงเนี้ยนะฮะประมาณหลายชั่วโมงด้วยกันเนี่ย เราจะต้องทำอะไรบ้างมีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจได้บ้างนะครับเพราะว่าผมว่าเรื่องนี้มันจะมีผลเยอะมากกับเรื่องของโควิด -19 เนี่ยแหละนะครับก็คือว่าคนจำนวนมากก็บอกว่าโอเคพี่เคลียร์พี่ทำความสะอาดจริงแต่ว่า แล้วระหว่างที่ผมอยู่ตรงนี้มันมีอะไรที่ให้ผมรู้สึกสบายใจได้ไหมนะครับมีอะไรที่ผมรู้สึก แบบเรียกว่าไว้วางใจได้บ้างเพราะว่าผมก็ต้องอยู่ร่วมกับคนอื่นใช่ไหมฮะก็ต้องคิดตามนะครับว่า วันนี้อย่างสมมติคุณเข้าไปแบงก์อะไรก็ตามเนี่ยมันก็มีคนอื่นที่อยู่ร่วมกับเรานะครับร้านอาหารก็มีคนอื่นที่มากินร่วมกับเราใช่ไหมฮะแล้วเราจะมั่นใจได้อย่างไรว่าไอ้คนที่เข้าไปภายหลังเนี่ยนะครับจะปลอดภัยเหมือนกันหรืออากาศที่จะหมุนเวียนระหว่างที่เรากำลังใช้บริการอยู่นี่มันจะปลอดภัยไหมนะฮะนั่นนะครับคือสิ่งที่ธุรกิจจะต้องบริหารด้วยนั่นเองนะครับผมเล่า concept ง่ายๆเพราะว่านี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันจำเป็นมากที่คนทำธุรกิจ ที่เกี่ยวกับประสบการณ์นะครับจะต้อง คำนึงถึงแล้วก็บริหารให้ดีที่สุดเพื่อให้ลูกค้า มีประสบการณ์ที่ดีและพึงพอใจกลับไปนั่นเองนะครับเพราะถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่พึงพอใจลูกค้ากังวลลูกค้ารู้สึกประหม่ามันก็คงจะกลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีสำหรับเขาใช่ไหมล่ะครับ นะฮะเราไปคิดดูนะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับนี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับ ขอบคุณสำหรับ episode นี้นะครับและติดตามกัน episode หน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ